สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา พระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันวันนี้ก็เจอเจอกันในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคมนะครับช่วงเย็นๆนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ราย ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ ส่งรูปเพิ่มเติมได้ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆแคปหน้าจอแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับเนาะก็เป็นช่องทางการติดต่อกันนะครับพี่ๆเพิ่มเติมกันนะครับ มาวันนี้ก็มีมาแบ่งปันครับพี่ๆมากน้อยนิดนึงนะครับไม่ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พอมาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆเหมือนเดิมครับพี่ เย็นๆก็เป็นราคาเบาๆนะครับมาราย รายการที่หนึ่งนะครับพี่ รายการที่หนึ่งเอา เอาอะไรก่อนดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับ หาเดือนก่อนนะครับ รายการที่หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รายการที่หนึ่งโอ้โหขึ้นไม่ถูกเลยวันนี้นะครับ วันนี้ก็พาเยอะนะนะครับแต่ก็ไล่ให้ไปเรื่อยๆนะครับพี่ รายการที่หนึ่งอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับเป็น พระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพี่นี่องค์นี้เอาเท่าไหร่ดีเปิดบินรายการที่หนึ่งเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันอ่ะ พี่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรายการที่หนึ่งครับเปิดแบ่งปันกัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาเบาๆนะครับก็เป็นราคาโปรโมชั่น คริสต์มาสเดย์แล้วกันพี่ๆนะครับนี่องค์นี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ปกติเปิดแพงมากกว่านี้นะ นะครับพี่ๆลองดูแต่สวยนะครับพี่ๆเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ราคาก็เบาๆแบ่งๆปันกันนะครับ องค์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมเด็จวัดเกตครับ ต่อไปรายการที่สองครับพี่ๆรายการที่สองจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่สองจะเป็น เอ่อเหรียญหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่ออะไรนะท่านซังนะครับท่านซัง รายการสองเอา วันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆเพราะท่านซังนะฮะเอาสามร้อยห้าสิบบาท ทางใต้นะถ้าผมจำไม่ผิดเลยนี้ ทางใต้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับ หลวงพ่อท่านสั่งเนาะ นี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทพอ เผื่อพี่ๆอันใดสนใจนะครับลองดูนะ สามร้อยห้าสิบบาทหลวงพ่อท่านสั่ง รายการต่อไปรายการที่สามนะครับนี่ก็สวยนะครับแต่ก็เอามาแบ่งปันราคาเบาๆ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทพอ มาแบ่งปันกันในวัน วันนี้นะครับพี่ๆช่วงเย็นๆเนาะ สองร้อยบาทครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับแต่ก็สวยดีนะครับพี่ๆ มีความเก่านะครับนี่นะมีความเก่าดี องค์นี้เอาสองร้อยบาทพี่ๆนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามรายการที่สี่นะครับขออภัยรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นเอ่อเหรียญพ่อเดิมนะครับปีแปดสอง วันนี้ห่วงเชื่อมนะครับนี่ห่วงเชื่อมเอา สามร้อยบาทพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทพ่อเดิมนะครับห่วงเชื่อมเอาสามร้อยบาทครับ แต่ก็สวยนะพี่ๆดูผิวหิ่งๆดีนะครับเอาสามร้อยบาทครับพ่อเดิม นี่ครับ พ่อเดิมเอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆผิวหิ่งๆดี นะครับลองดูนะพี่ๆเอาสามร้อยบาทพ่อเดิม รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับอ่าสี่ที่ห้านะครับรายการที่ห้าจะเป็น อ่าอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ กรุวัดเงินคลองเตยเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาท รายการนี้เอาสองร้อยบาทครับกรุวัดเงินคลองเตย นี่ครับเอาสองร้อยบาทพอพี่ๆนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะนะครับ เอาสองร้อยบาทครับกรุวัดเงินคลองเตยรายการที่ห้า รายการที่หกครับรายการที่หกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสชนะครับพี่ๆ เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทพ่อพรหมสช เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่หกนะครับ เหรียญสชเหรียญระฆังนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนี่ครับ เหรียญระฆังเหรียญเหรียญสชนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท ได้ความแบบผิวหิ่งๆนะได้ซีนมาอย่างนี้เลยพี่ๆนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทพอพี่ๆนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้น่าจะเหมือนคล้ายๆลงลงรักมานะพี่ลงรักลงคาบเก่ามา นี่ครับ ลงรักลงคาบเก่ามาพี่ๆสองร้อยบาทพี่ๆองค์นี้เบาๆนะครับแบ่งๆยามเย็นๆกันนะครับ เอาสองร้อยบาทนะครับพี่ๆลองดูนะครับเพื่อถูกใจ เอาสองร้อยบาท นี่ครับ ในความเก่าดี รายการต่อไปรายการที่ แปดนะครับพี่ๆเป็นปู่ทวดเตารีด ปู่ทวดเตารีดเอ่อกระไหลทองครับพี่ๆตอกฉอชิง องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท ปู่ทวดเตารีดกระไหลทองตอกฉอชิงองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ ก็สวยดีนะครับพี่ๆนะ น่าจะเป็นชุบทองกรรมการกระไหลเปียกทองกรรมการเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆวัดช่างให้ นี่ครับ ได้ความเก่าดิตรงนี้ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าจะเป็นพระรอดเล็กๆนะครับแต่วันนี้มีสภาพผ่านใช้มาบ้างครับสองร้อยบาทพี่ๆตรงนี้ พระรอดมีผ่านใช้มาเล็กน้อยนะครับพี่ๆเนื้อออกเขียวค้ำนะครับเขียวค้ำนิดๆสองร้อยบาทครับตรงนี้พระรอด นี่ครับเอาสองร้อยบาทพอพี่ๆราคาเบาๆแบ่งๆกันนะครับ องค์นี้พระรอดรายการเก้า รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนี่เอาสามร้อยบาทครับรายการที่สิบ หลังยันสี่ สามร้อยบาทครับตรงนี้พี่ๆนะครับลองดูนะ เอาสามร้อยบาทครับ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะครับพี่ๆรายการที่ สิบนะครับเอาสามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เลย ปิดตาลงรักแห้งๆเก่าๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆปิดตาลงรักแห้งๆเก่าๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เก่าๆดีองค์นี้ แห้งๆนะครับสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆได้ความเก่าดีองค์นี้สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสองจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับสิบสอง สิบสองเป็นสมเด็จฐานแซมพี่ๆสามร้อยบาทแล้วกันครับองค์นี้ สมเด็จฐานแซมองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับสิบสอง สมเด็จฐานแซมนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆวันนี้มีมีดเล่มนึงนะครับมีมีดดำงาเล่มนึงนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆสิบสองนะครับมีดมีดเล่มหนึ่งแต่สวยเนี่ยเล่มนี้ ต่อไปสิบสามนะครับ สิบสาม สิบสามจะเป็น พระปิดตาหลังแบบองค์นี้ได้รักแห้งรักเก่าๆดิ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาท ปิดตาสายปูแก้วเหมือนกันพี่ๆองค์แต่องค์นี้รักบึกบักเลย รักแห้งๆเลยองค์นี้ นี่ครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเอ่อ สมเด็จวัดเกตครับองค์นี้ก็ฟอร์มเก่าดีพี่ๆนะครับ สิบสี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับองค์นี้ก็ฟอร์มได้ได้เก่าเดี๋ยวองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ สิบสี่เป็นสมเด็จวัดเกตชีโยครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ ได้ฟอร์มเก่าดี นะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆ นี่ครับ สมเด็จวัดเกตเอาสามร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าจะเป็นพระอ่าอันนี้เอาสองร้อยบาทครับขุนแผนใบพุทรา องค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ ขุนแผนใบพุทราเนื้อดินครับเอาสองร้อยบาท นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้ สิบห้า สิบหกนะครับสิบหก สิบหกจะเป็น ปู่ทวด วัดพระโคนะครับตรงนี้เอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ ปู่ทวดวัดพระโคองค์นี้เอาสองร้อยบาทครับ นี่ครับได้ความเก่าองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงว่าน นะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท วัดพระโคนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นอ่าอันนี้ลักษณะให้ สิบเจ็ดจะเป็นปู่ทวดตัวทอกระไหลทองกรรมการเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่ สิบเจ็ดจะเป็นปู่ทวดกระไหลทองกรรมการหน้าทอนะครับองค์นี้ หลังหนังสือหน้าทอใหญ่ หลังหนังสือหน้าทอใหญ่นะครับนี่ ได้ความเก่านี่องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ เอาสามร้อยบาทสิบ เจ็ดนะครับต่อไปสิบแปด สิบ แปดจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่ สิบแปดเหรียญพระพรหมนะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ ปูดูนะครับเหรียญพรหมปูดู เอาสองร้อยบาทพอนะครับ เหรียญพรหมปูดูนะครับองค์นี้ เอาสองร้อยบาทนะครับ อืมเหรียญพรหมปูดูนะครับ สิบแปดเอาสองร้อยบาทครับ ต่อไป สิบเก้านะครับ สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นพระชัยไพลีนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้กิ่งจะหลุดไปนะองค์นี้กิ่งจะหลุดไปเอาสามร้อยบาทครับพระชัยไพลีพินาศวัดบวร เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่ พระชัยไพลีพินาศวัดบวรนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพอนะครับพี่พี่สิบเก้า ยี่สิบนะครับยี่สิบจะเป็นพ่อเงินสารสาแรกองค์นี้ได้ฟอร์มเก่า พิมพ์ขี้ตานะครับพี่พี่เอาสองร้อยบาทพี่พี่องค์นี้เอาสองร้อยบาท องค์นี้เอาสองร้อยบาทพอนะครับ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่องค์นี้ดูใต้ฐานนะ มีความเก่าดี นะครับเอาสองร้อยบาทนะครับสารสาแรกเก่าเพราะเงินคิดตา สองร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเนาะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นอันนี้เป็นพระคงลงกุนะ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆพระคงลงกุเก่านะครับ เอาสองร้อยบาทนี่ครับรักอะไรเก่าๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับเอาสองร้อยบาทพี่ๆ พระคงนะครับลงกุขาว เก่าๆนะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท รายการต่อไปยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองจะเป็นหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ พ่ออินวัดโบสถ์เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆได้เลี่ยมเก่ามาอย่างนี้เลย พ่ออินวัดโบสถ์เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับได้ความเก่าหิ่งๆเลย พ่ออินนะครับวัดโบสถ์เอาสามร้อยบาทครับ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่ ยี่สิบสามจะเป็นหลวงปู่อีนะครับพี่พี่ หลวงปู่อีเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ หลวงปู่อีเอาสี่ร้อยบาทครับ นี่ได้ความเก่าดีตรงนี้นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่อี ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมแต่สภาพใช้ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ ยี่สิบสี่พ่อเงินสภาพใช้เอา สามร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับ ยี่สิบสี่เป็นพ่อเงินนะครับสภาพใช้ เอาสามร้อยบาทครับ ยี่สิบห้าจะเป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับพี่พี่ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญเจ้าสัว หลังมีรอยจานเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่ ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลังมีรอยจานนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นเปียกทองกรรมการนะกระไหลทองกรรมการ สามร้อยห้าสิบบาทเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับพี่พี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ยี่สิบหกจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่ ยี่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองแต่อันนี้สภาพหูตัดไปนะครับพี่พี่ ปีแปดสองปั๊มข้างกระบอกนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ได้บ้านๆมาเลยนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาท เพราะเดิมปีแปดสองห่วงเชื่อม องค์นี้ดอกจันดอกจันตรงนะครับตัวหนังสือตรง พ่อเดิมนะครับเอาห้าร้อยบาท ได้ความเก่าดิองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับ พอเดิมนะครับนี่หูน่าจะเนี่ยรอยเชื่อมเงินด้วยนะครับ น่าจะตัดไปเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ รายการต่อไปยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเบี้ยหลวงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะปู่รอดวัดนายโลง เนี่ยครับ ลูกนี้เอาเก้าร้อยบาทพี่ๆลูกนี้เอาเก้าร้อยบาทแต่สวยมากๆนะครับเชือกเก่า รักแห้งๆเลยครับพี่ๆเชือกเก่าๆรักแห้งๆครับ เนี่ยครับพี่ๆพี่ดูรักนะ เก้าร้อยบาทพี่แต่เจ้าของซื้อ ว่าซื้อมาน่าจะเยอะกว่านี้ครับพี่ๆเขย่าแล้วมีประหลอดนะ มีประหลอดมีน้ำนะครับพี่ๆมีประหลอดมีน้ำสวยงามมากๆลูกนี้ครับเบี้ยแก้ แก้คุณใสนะครับนี่เส้นสายลาย ละเอียดคมสวยมากครับต้องบอกว่า ถักเก่าเนี่ยครับ สวยงามมากๆลูกนี้นะเบี้ยนะครับเดี๋ยวมีดมีดเอา มีดต่อจากเบี้ยเล็กกันรายการที่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ เจ็ดนะครับเบี้ยยี่สิบแปดมีด มีดเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสนใจยังไงลองทักโทรดูนะครับ มีด นะครับ เอาพันเจ็ดนะครับ ด้ามเป็นงองูครับด้ามเป็นงอ งออานะครับ สวยงามมากๆขนาดเจ็ด เจ็ดนิ้วได้ไหมเจ็ดนิ้วนะครับ ไม้บรรทัดผมเอาไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย <coughs> นี่ครับลองดูแล้วกันนะครับแต่สวยงามมากๆพี่ๆเฉพาะชุดนี้อย่างเดียว <laughs> เกินแน่นอนครับซื้อต่างหากไม่ได้แน่นอน นี่ครับแต่สวยครับพี่ๆสวยมากครับใบ เอาพันเจ็ดนะครับยี่สิบแปดนะมีด ผมตั้งไว้ให้ยี่สิบแปดละกันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าจะเป็น อ่า นวะเตารีดนะครับพี่ๆเตาวะนวะเตารีด เอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆฉอชิงเฉลิมพลนะครับฉอชิงเฉลิมพลเอาเจ็ดร้อยบาท นวะเตารีดนะครับพี่ๆฉอชิงเฉลิมพลนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท สวยงามมากๆแต่องค์นี้สวยจริงๆนะต้องบอกว่าองค์นี้สวยงามมากๆครับ นวะเตารีดฉอชิงนะครับพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจนะครับ นี่ด้วยความสวยงามมากๆครับตรงนี้ฉอชิงฉอชิงร้อยเก็บแต่งแทงตะไบด้านข้างขององค์พระนะครับตรงนี้จะเป็นนวโลหะ สวยงามมากๆครับลองดูนะพี่ๆถูกใจตัวเลขได้ ต่อไป ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ผมตอนเย็นผมได้สามสิบรายการ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วนะครับยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ สามสิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับขอบสตังค์เหรียญนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆ เหรียญนี้เอาหกร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นขอบสตังค์ นี่ครับ องค์นี้สวยนะพี่ๆพิจารณาดูชอบ ดูถูกใจนะนี่องค์นี้จะเป็นขอบสตังค์ครับ นี่ ด้วยความเก่านี่องค์นี้นะครับเอาหกร้อยบาทพอพี่ๆนี่ครับ แล้วก็อันนี้ผมจัดแถมให้หนึ่งรายการแล้วกันนะครับอันนี้อันนี้ ไม่ค่อยเจอนะนานๆจะได้มาสักทีนะครับอุ้ยขออภัยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญส่งน้ำพ่อผมนะครับพี่ๆเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับเป็นเนื้อสแตนเลส ขออนุญาตตัดให้พี่ๆรับชมนะครับ เป็นเนื้อสแตนเลสนะครับนี่ นี่ครับสวยงามมากๆครับตรงนี้ นี่เป็นเนื้อสแตนเลสสวยงามมากๆนี่ครับ ตรงนี้เอา พ่อผมเอาหกร้อยบาทครับพี่เอาเท่าพ่อ พ่อคงแล้วกันครับพ่อผมเอาหกร้อยบาทเป็นเนื้อสแตนเลสครับพี่ นี่ครับจะน้ำหนักเบาๆนิดนึงนะนะครับ นี่ครับพี่ด้านหลังจะเป็นรอยรอยมะละนะครับรอยเป็นผิวมะละ นี่ครับ นี่องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะครับ สวยงามมากๆนะครับโอเคพี่ๆวันนี้ก็สามสิบ สามสิบรายการเนาะวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดเออสามสิบเอ็ดขออภัยนะครับอ่ะสามสิบสองอีกรายการนึงผมลืมนะพี่ๆรายการนี้นะครับขอเยอะมากเลย เอ่อปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆ องค์นี้แล้วกันนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ว่านสบู่เลือดนะครับ ลองดูนะพี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาท ว่านสบู่เลือดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบปู่ทวดนะครับ โอเคแล้วก็เอ่อจะเป็น พ่อเงินตรงนี้แล้วกันนะครับพี่ปิดจ็อบนะครับนี่สามสิบสามนะครับ นี่พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับ นี่ครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตาสวยงามมากๆครับองค์นี้ เอาห้าร้อยบาทตลับหนึ่งใบพี่ๆสนใจยังไงก็ลองทักลองโทรกันได้นะครับแต่สวยฟอร์มสวยมากครับเอาห้าร้อยบาทพี่ๆลองรับชมกันนี่ครับพิมพ์ขี้ตานะ แต่องค์นี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นสามชายแต่เนื้อคือเหมือนหล่อไม่ไม่ติดไม่เต็ม ไม่เข้าหุ่นเทียนนะครับพี่นี้ นี่ครับแต่ใบหน้าสวยนะครับจมูกสวยเลย นะครับใบหน้าสวยจมูกสวยเลยแต่ใต้ฐานนี้ยังยังพอ มีคราบขี้เบ้าดินวัวนะครับพี่ๆมีคราบขี้เบ้าดินวัว ตอนนี้เป็นเม็ดสะเก็ดไฟนะครับนี่เม็ดสะเก็ดไฟ แต่ฟอร์มสวยนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทลองดูแล้วกัน นะครับ เอาห้าร้อยบาท ได้เดิมๆมันอย่างนี้เลย รายการนะครับสุดท้ายเนาะโอเควันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ